โอเคครับ
ตรงนี้น้องแวม แข็งแรงแล้วเนาะไม่เศร้าแล้วเนาะวันนี้เนาะ นะครับ
เห็นไหม
ใครยังเต้นให้ดูอยู่เลย
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ไหม
ขี่มอไซค์ไปซื้อจุ๊บจุ๊บดีกว่า จุ๊บจุ๊บบอกให้คาปาก
เห็นไหมนี่ใครเนี่ย
เขาชอบยิ้มหวานเลยพอได้
เจ้ายิ้มหวาน ไปหาป๊าป๊าก่อนนะคะไปหาป๊าป๊านิดนึง
มันไปหาป๊าป๊าไปขอลงไป
หาป๊าป๊านิดนึง
มันไปขอลง
หาป๊าป๊านิดนึง ได้เดี๋ยวป้าเอาให้ไงนี่เอาให้จุดให้ อ่ะ ป๊าป๊าเมิดมาแล้วนะพนมมือลูก พนมมือพนมมืออ่ะ สวัสดีค่ะไหว้นะโมตัสสะเหมือนที่เมิดทำอ่ะนะโมตัสสะ ป๊าเมิดมาแล้วนะคะ พูดดังๆค่ะพูดดังๆป๊าเมิดมาแล้วนะคะ พูดสิ เอ๊ะเก่งไหมคนเก่งไหมเนี่ย มันจะโดนหน้าตัวเองอ่ะเอาให้ป๊าป๊า ป๊าเมิดมาแล้วนะ
ให้ป๊าป๊า
นี่ไงเขาจะให้ป๊าป๊าไงป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ไงป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ให้ป๊าป๊านะ
ให้ป๊าป๊า
ไหว้ป๊าป๊าไหว้ป๊าป๊าไหว้ป๊าป๊า ไหว้ดีๆสิไหว้สวย ไหว้สวยๆสิคะ ทำไงอ่ะไหว้สวยๆสิ เร็ว ให้แล้วให้ป๊าป๊าแล้วเอาให้แล้ว นั่งลงกราบนั่งลงกราบป๊าป๊ากราบไงกราบไงนั่งลงเอาหัวเข่าวางตรงนี้อุ้ยเอาหัวเข่าวางเอากราบ นี่กราบตรงนี้สิลูก นี่กราบตรงนี้กราบตรงนี้กราบตรงนี้นี่นี่นี่นิ่มๆกราบลงกราบหนึ่งเร็วกราบดีๆ เอาป๊าป๊ามองดูอยู่ กราบค่ะกราบลงกราบหนึ่ง เห็นไหมป๊าป๊าเห็นนะกราบลง โอเค เก่งมากค่ะ ป๊าน้องมาแล้วนะ เมิร์ดมาแล้วนะคะบอกสิ นะ อ่ะไปมาป๊าป๊ารับรู้แล้ว ป๊ารู้แล้วมาลุกขึ้นมาป๊าป๊ารู้แล้วไป เนี่ย ป๊าป๊ารู้แล้ว ว้าย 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 ติดในนั้นลูกเอาที่ลงหัวลงที่ลง นั่นแหละน้องทำไม่ทิ้ง บอกป๊าป๊าว่ามาร์คมาแล้วนะครับ บอกป๊าป๊าว่ามาร์คมาแล้ว เอาเสียบทูบเลยลูกเสียบทูบระวังนะลูกระวังมัน แล้วก็พอกราบลงกราบลงแบบไม่ต้องแบมือนะลูก กราบลง นั่นแหละโอเค
บ้านนะเขาไปหาป๊าป๊าที่บ้านนะน้องน่ะ ไปหาป๊าป๊าน้องที่บ้านนะ FC เลยแล้ว ไปเถอะ FC love เลยแล้วนี่ FC อยู่ทางนี้ไอ้ดูนี่โชว์รองเท้าดิอุ้ยเขามีรองเท้าใหม่ด้วยนะมีไฟด้วยนะพี่
นี่ไหนขอดูไฟหน่อยขอดูไฟหน่อยแล้ว
พี่เขากระทืบรองเท้าใหม่ดูสิพี่
ไหนขอดูไฟหน่อยนี่มีไฟออกด้วยไหม
กระทืบนี่กระทืบนี่กระทืบนี่แล้วไปดิเท้ามีไฟไหม
มีไฟป่ะ
ให้พี่เขาดูสิ
นี่แล้วคู่นี้มีหรือเปล่านะนี่
วาย ไม่มีว่ะ
นี่มีหรือเปล่า
นี่เขาไม่เห็นมีเลย
นี่มีป่ะ มีไหม มีไหมคะ
มีไหมลูก นี่โชว์นี่นี่ไงของน้องมีไฟนี่ไงน้องบอกมีไฟตรงนี้นี่น้องกระทืบดิกระทืบ
ไหนนะ
นี่
เออ
มีไหมพี่เห็นไหม
อุ้ยไฟสีแดงวิบวับวิบวับเลย
พี่เห็นไฟไหม ขอบคุณค่ะ